อุ้ยเต็มคาราเบลเลยไปสีล่างเนาะมื้อนี้เนาะ <laughs> เอาเถอะ บ่แม่นรถไถ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีทุกทุกท่านครับอยู่กับผมโบราณทักอีกเช่นเคยครับวันนี้ก็จะ มาเข้าหน้างานวันนี้อีกนะครับ ช่วงพายุเข้านะครับวันนี้ฝนตกมา สามสี่ วันแล้วนะครับไม่หยุดสักที เดี๋ยวตั้งกล้องเอารถเข้ามาครับ ทางก็แคบอยู่ครับนิดนึง โอเคครับเขา ทำถนนใหม่ น่าจะเอาดินอะไรมาใส่ใหม่นะครับเอาทราย เที่ยวก่อนๆที่ถ่ายให้ดูนะครับมันเละมากเลยนะครับฟรี นอนคิดทั้งคืนนะครับว่าจะมาที่นี่นะครับ <laughs> พอมาเจอก็เขาทำถนนใหม่แล้วนะครับก็โอเคครับ นี่ครับเดินดูก็ เอาทรายมาใส่ครับ ไม่ลื่นแล้วนะครับแต่ก่อนเป็นดินเหนียว ลื่น โอ้ไหลลง นะครับฝั่ง ขวามือนะครับนี่ อันตรายนะครับนี่ก็เป็นห้วยนะครับเนี่ย <laughs> ครับผมดินถมใหม่ โอเคครับเข้าไปด้านในครับผม ฝนก็ยังลินลินอยู่นะครับตอนนี้ก็ เริ่มจะ หยุดแล้วนะครับเพราะว่าเนี่ยครับดูท้องฟ้านะครับ มาเป็นเรื่อยๆครับ ตกทั้งวันทั้งคืนนะครับสองวันติดสามวันติดแล้วครับ ไปครับ เลี้ยวนี่นะ <laughs> ยวบว้าย ฟรีแล้วครับฟรีแล้วฟรีแล้วฟรีแล้วไปไปอย่าหยุดอย่าหยุด ไปแล้วไป อาโถ รู้สึกว่าจมนะครับ สเกิร์ตหน้านี่น่าจะ ไถไปเลยนะครับ <laughs> โอ้ย นี่ ตั้งลำก่อน ตายตายตาย ไอ้แต่บล้างรถมือบ้านนี่ ว่าสิล้างอยู่วะ พอดีได้งานตัวนี้ครับไม่ล้างเลยครับ <laughs> มาเป็นเที่ยวที่สามแล้วนะครับนี่ เหมาคนเดียวเลยครับ อีกคันหนึ่งก็มาหนึ่งเที่ยวครับมา ช่วยหนึ่งเที่ยวอันนี้เก็บงานครับสุดท้ายแล้วนะครับเที่ยวสุดท้าย เดี๋ยวไปดูข้างล่างกันครับผม โอ้หน่าเอ้ย เอ้ยเนาะบนเบิ่งเกือบ <laughs> ผมมีฮอนมองยังโอ้ย ตายตายตายเนี่ยนี่ โอ้ตายเก่าไปใส่ก็ได้ อ้าวโถ ต้มคักอีดีพี่น้องเอ้ยพุ่นอ่ะ ไฟตารถข่อย โอ้ยจังไดดอหามองย่างก่อน โอ้ พุ่นอ่ะ บาดเธอ ไถมาเลยนะครับ ครับครับ เออสเกิร์ตข่อย ครับครับ บาดตัวย่างกับบ่ได้ครับพี่น้องโอ้ย จังไดเนาะจำเป็นครับเที่ยวสุดท้ายครับ <laughs> นะครับมาลงก็นะครับ หลายเที่ยวแล้วนะครับสามเที่ยวของผม นี่ครับโอ้ย มุนอัญญะไป อืม กี่ตม ไถมาเลยตัวนี้สเกิร์ตข่อยแตกหมดแล้วบ่ นั่นโอ้ยผู้ใดสิล่างเนาะเต็มคาราเบลคักดี อาโถ <laughs> โอ้ยดูนะ ดูนะครับโคน ดูล้อหางนะครับดู เกือบ เกือบครึ่งล้อนะครับ นี่ครับผม ก็ดีที่ทางเข้ามันดีแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวลงบ่อพักครับ ดูบรรยากาศเอ้ย ดูว่า ลงยังไงนะครับเดี๋ยวพาไปเดินดู ตัดสินใจถอดรองเท้านะครับ <laughs> โอ้ย เอา เพื่อภาพที่สวยงามครับสำหรับ แฟนๆทุกท่านครับ <laughs> นี่ อาเถอะ เครื่องหล่อตัว มันเป็น โคลนนะครับ จะน้ำก็ไม่ใช่นะครับเป็นโคลนแล้วก็ผสมกับ ดิน น้ำผสมกับดินนะครับเป็นขี้ตมเลยว่าเราไป ดำหน้าเนี่ยคักปะยังเลยเลย อืม เอ้ย นี่ครับผมในภาพสวยๆ นะครับ ที่จะลงครับนี่ แต่ก่อนนี้คล้องเอานะครับมัน ต้องได้ใช้สามคนนะครับ อุ้ยน้ำตก มาเถอะมาเที่ยวน้ำตกดูนะ <laughs> โอ้ยพอดี ดีครับเป็นแคปสามสองศูนย์นะครับรุ่นเก่า นี่ยังแรงอยู่ครับ ลงแบบนี้เลยนะครับผม สภาพนะครับ ไม่รู้จะล้างวันไหนนะครับ <laughs> มันจะซื้ออ่าคาโก้แล้วมาขัดหัวรถก่อนให้มัน ขาวๆเงาๆก็ เริ่มเหลืองแล้วครับ ไปเลยเนี่ย หนักนะครับนี่รถเคนห้าตันนี่ยกเองไม่ได้นะครับ ต้องได้ใช้สองคันนะครับ ประมาณสี่ตันกว่าๆถ้ารถเคนห้าตันมัน อันตรายนะครับมายกสี่ตันกว่านี่เพราะว่ามันต้องได้ใช้อ่ายืดแขนออกนะครับ ถ้าไม่ยืดก็ไม่เป็นไรเนาะอันนี้มันต้องได้ใช้ยืด แขนเพื่อจะยกขึ้นรถนะครับดูเท้านะวุ้ย ราปัน มองดำหน้าโอ้ <laughs> เอ้ยขักปะยัง ตอนที่สามครับมาดู นี่ดูน้ำไหลครับน้ำตกเออ ชาเอ้ย น้ำอยู่นี่ก็นักพอแห้งนะครับ <laughs> พูดอะเอ้ย นักน้ำกับพอแห้งแหละครับผม นี่ นวลโอ้จะยกครับจากนักบนนักยืดออกนิดเดียวเองนะครับ เป็นดากยกพุ่นละเด้อ นักไร สั่งพิเศษนะครับสั่งทำพิเศษ ก่อนสุดท้ายครับผมจะได้กลับแล้วนะครับโอ้ไม่ได้กลับครับไปล่องนะครับไประยองต่อนะครับ ไประยอง ว้าว ลากรถ นี่ไปในตัวเลย ด้านหน้ามันสูงครับ <laughs> เดี๋ยวดักเงื้อง โอ้ยหนักครับ นี่ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมในช่องโอรันทรัคนะครับยังมีอีกหลายตอนนะครับที่จะนำเสนอให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ